สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าตอนนี้ตีก็อยู่ที่นี่ค่ะด่านพรมแดนหนองคายนะคะตอนนี้อยู่ด่านขาเขาเรียกว่าขาออกก็แล้วกันเนาะที่เห็นนั่นคือรถขนส่งสินค้านะคะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยทุกท่านวันนี้นะคะตีขับรถผ่านมาตรงที่แถวเพื่อนจอดรถสิบล้ออู้รถขนส่งสินค้ารอข้ามไปลาวเยอะมากยาวมากเลยนะคะโดยเฉพาะจุดพักรถนะคะเต็มอื้อเลยนะคะทุกคนแบบมีแต่รถรอข้ามลาวทั้งนั้นเลยทั้งรถเป่าทั้งรถ อ่าที่บรรทุกสินค้าภายในเขาเรียกว่าในตู้เทคอนเนอร์หรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะ ข้างในรถนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้ทั้งรถเป่าทั้งรถมีของนะคะรอข้ามลาวเป็นแถวยาวอีกแล้วก็อยู่นำจุดพักรถอีกนะคะเต็มไปหมดอู้วันวันนี้บอกได้เลยว่าเห็นรถสินค้านี่คึกคักมากๆนะคะแต่ว่านะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะอู้ขนาดสร้างยังไม่เสร็จยังอลังการงานสร้างขนาดนี้นะคะอยู่ที่ด่านหนองคายเปลี่ยนไปนะคะทุกคนเปลี่ยนไปไม่รู้ว่าเพิ่นจะทำอะไรเหมือนกันนะคะก็ต้องรอตอนสำเร็จละค่ะทุกคนเนาะจุดนี้นะคะเพิ่นกำลังแบบมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้คนหายไปไหนหมดเงียบมากนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านตีเดินเข้ามาไม่ค่อยมีคนเดินเลยนะคะนะคะนำทางทางทางเดินเข้าไปนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนเลยค่ะเงียบมากเลยนะคะรถทางนั้นก็จะเป็นรถรอข้ามไปลาวหรือเปล่าทั้งรถตู้ทั้งรถส่วนตัวนะคะทั้งรถเรียกว่าฝั่งโน้นนะคะบรรยากาศฝั่งโน้นก็คือรถ อ่าบางคันเพิ่นก็มารอรับลูกค้าหรือว่ารับคนที่ข้ามมาจากฝั่งนู้นล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านตรงซ้ายมือก็เป็นรถเป็นรถอ่า สินค้าที่รอข้ามลาวนะคะอุบรรยากาศวันนี้บอกได้เลยว่าทุกคนทำไมมันเงียบอย่างนี้คะเนี่ยค่ะ เนื่องจากอะไรตีว่าน่าจะเนื่องจากเหตุการณ์ที่ว่ามันน้ำมันท่วมอะค่ะทุกคนทุกคนก็หลายๆคนก็ต้องอยากประหยัดบ้างเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะประหยัดมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากเพราะหลายเขตหลายพื้นที่นะคะ ก็ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะได้ยินข่าวว่าจีนปล่อยเขื่อนอุ้ยทั้งลาวทั้งไทยนะคะท่วมกันระเนระนาดนะคะทุกคนอุ้ยเจออุทกภัยน้ำท่วมมาแบบ แบบไม่ตั้งตัวนี่ก็มีนะคะอย่างอยู่ที่หนองคายเนาะแถวปกสเนี่ยอู้ทุกคนเข้ามาข้างในทำไมเงียบอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนนะปกติคนเยอะนะคะวันนี้คนค่อนข้างเงียบตอนนี้ก็ประมาณสักข้างในก็ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่เลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะจุดนี้จะเป็นจุดที่ขึ้นรถรอรถนะคะตีทำเอกสารออกมาแล้วทีนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนก็ รอรถละค่ะรอรถมานะคะรอรถเพิ่นเรียกว่ารถระหว่างประเทศหรือเปล่ารถข้ามสะพานเนี่ยค่ะเนาะก็รถที่จอดอยู่ตรงนู้นก็เป็นรถลาวทั้งนั้นนะคะรถลาวที่รอข้ามไปไทยรอเข้าไทยนะคะที่อยู่ด่านขาออกนะคะฝั่งขาออกจากไทยนะคะมุ่งหน้าจะเข้าลาวเนาะนี่แหละค่ะดูการเปลี่ยนแปลงนะคะอุ้ยขนาดยังไม่เสร็จยังอลังการขนาดนี้เลยนะคะวันนี้ค่อนข้างเงียบจริงๆนะคะเงียบเงียบแทบจะหลอนแล้วก็ว่าได้เลยนะคะทุกคนคนวันนี้แบบมันฝนถ้าพูดจริงๆคือฝนมันตกเนาะและหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมการเดินทางไปมาอย่างนี้มันก็ค่อนข้างลำบากอย่างเงี้ยค่ะที่ตีได้เข้าเข้าไปทำเอกสารก็เห็นอยู่นะคะก็ว่ามีพี่น้องคนไทยไหมอันนี้ตีก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นอ่ากลุ่มคนลาวนะคะที่เห็นเป้ข้าวเป้ของกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรงงานลาวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่เพื่อนๆเพราะว่าตีมาชุดนี้คนค่อนข้างน้อยมากนะมีอยู่นะคะแต่มีน้อยมากเลยนะคะก็มีแต่คนลาวคนไทยก็น่าจะมีนะคะทุกคนเห็นเพื่อนไปทำเอกสารใบขาวๆอะค่ะน่าจะข้ามไปเที่ยวในตัวเมืองเวียงจันทร์อย่างเงี้ยเปล่าอย่างเงี้ยค่ะหรือไปข้ามไปยามพี่ยามน้องไปดูเรื่องจากว่าทางแขวงเวียงจันทร์เนาะทางแขวงเวียงจันทร์หรือว่าตัวเมืองเมืองหลวงที่เลาะอยู่ริมโขงก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไปดูพี่ดูน้องอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนลาวหรือว่าเป็นแม่ค้านะคะที่มีบางคนนะคะบางคนแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าก็ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็น้อยกว่าทุกครั้งที่ตีมาเจอเลยนะคะนะคะเป็นมะย่องมะแย่งยังไงไม่รู้อะค่ะทุกคนเป็นเงียบๆยังไงไม่รู้แต่ว่าด่านขาเข้านะคะตรงนั้นเป็นฝั่งขาเข้านะคะรถลาวรอข้ามค่อนข้างจะเยอะอยู่แต่ว่าก็ไม่คึกคักเหมือนข่าวที่ตีมาคราวก่อนนะคะสุดนี้ก็ถือว่าลดน้อยลงเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะก็เนื่องจากอะไรก็คือเนื่องจากเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำนั่นแหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านเนาะการเดินทางคนผู้คนก็ค่อนข้างที่จะลำบากอย่างเงี้ยก็เลือกที่จะไม่เดินทางมากกว่าแต่คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เพื่อนก็จะเข้ามาซื้อข้าวซื้อของบางคนก็มาทำธุรกิจอย่างนี้เนาะมาหาพี่หาน้องมาเที่ยวก็ถ้าพูดถึงว่ามาเที่ยวตีว่าช่วงนี้ก็ถือว่าลดน้อยลงเนี่ยนะคะปกตินี่รถนี่เต็มเลยนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะไปเล่นไปเที่ยวเพราะช่วงนี้ก็หน้าฝนการเดินทางท่องเที่ยวก็ค่อนข้างยุ่งยากลำบากอย่างว่าเลยเนาะตากฝนตากอะไรนะคะเดี๋ยวจะไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะโลช่วงคึกคักก็น่าจะเริ่มเข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะช่วงนั้นคนจะเข้าไปเที่ยวดีนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องรอต่อไปละค่ะว่าจะเป็นบรรยากาศแบบไหนวันนี้นะคะที่ตีมานะคะวันนี้ตีมาก็มีจุดประสงค์สองอย่างคือ เอาของนะคะซื้อข้าวซื้อของจากฝั่งไทยนั่นแหละค่ะมาให้พ่อแม่อยู่ทางบ้านนะคะช่วงนี้เนื่องจากฝนตกเนาะน้ำก็ท่วมหาอยู่หากินก็ค่อนข้างยุ่งยากลำบากอย่างนี้ค่ะก็อาศัยธรรมชาติเป็นหลักอย่างเช่นใส่มองหว่านแหตกเบ็ดอย่างนี้ค่ะถ้าน้ำเยอะก็ใส่มองไม่ได้นะคะปลาก็ค่อนข้างที่จะไม่ติดมองอย่างนี้ค่ะก็กินอะไรก็กินไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านเนาะแต่ตอนนี้ก็ซื้อของที่จำเป็นประเภทข้าวปลาอาหารแห้งเนี่ยค่ะไปให้เพื่อนพอประทังแบบเรียกว่าให้พ้นวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปนะคะบ้านตีเองก็ว่าได้รับผลกระทบอยู่แต่ว่าได้รับผลกระทบไม่ค่อนข้างเยอะสักเท่าไหร่นะปีนี้คือว่าน้ำไม่เยอะนะคะเขตบ้านตีนะคะแต่ว่าเขตที่ติดริมโขงนี่ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเป็นส่วนใหญ่เนาะนั่นแหละค่ะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ด่านตมหนองคายเวียงจันทน์นะคะตอนนี้ตีก็กำลังจะข้ามไปสู่เข้าไปสู่สะพานมิตรภาพไทยลาวก็แล้วกันเนาะสะพานนี้เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะคะอยู่ที่เวียงเรียกว่าหนองคายเวียงจันทน์ก็แล้วกันเพราะว่าตีอยู่ด่านขาออกเนาะจากอ่าเพื่อเรียกว่าจากไทยไปสู่ลาวก็แล้วกันบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเนาะจุดแต่ละจุดนะคะถ้าเราไม่เอารถส่วนตัวมาเราก็ต้องถ้าใครที่เอามาก็บางคนก็จอดติดไว้ข้างนอกแล้วก็ขึ้นรถระหว่างประเทศนะคะค่าตั๋วรถก็วันถ้าเป็นวันปกติก็น่าจะประมาณแต่ตีเองจ่ายประมาณสามสิบห้าบาทนะคะทุกคนเนาะสามสิบห้าบาทข้ามไปสู่ฝั่งลาวนะคะขึ้นรถเพื่อเรียกว่ารถบัสรถเมล์นี่แหละค่ะทุกคนเนาะนะคะเอาข้าวเอาของใส่เต็มรถเลยนะคะ เต็มรถก็ไม่รู้ว่าไปถึงฝั่งนู้นจะเป็นอย่างไรนะคะจะข้ามได้มากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปก็ต้องได้เสียภาษีนะคะเพราะว่าเอาของไปก็ไม่เยอะหรอกค่ะประมาณสักสองกระเป๋านี่แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านเพราะว่าคนที่ออกมาส่งนะคะจุดประสงค์วันนี้นะคะมีสองอย่างคือตีเอาของไปฝากทางบ้านแล้วก็รับมารับเอาลุงนะคะเอาลุงที่เพิ่นจากเรียกว่ายังไงเพื่อนเคยสร้างครอบครัวอยู่ที่ฝั่งไทยเดี๋ยวนี้ลูกเพื่อนก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้วล่ะมารับลุงนะคะลุงเพื่อจะไปหาหลานชายหรือว่าลูกของเพื่อนแหละค่ะเพื่อนก็เป็นอ่าเป็นคนลาวที่ไปเป็นเขยอยู่ที่ฝั่งไทยนั่นแหละค่ะไชยภูมิเหมือนกันก็ทางเดียวกันนะคะเพื่อนเป็นลุงเดี๋ยวนี้ลูกเพื่อนก็ใหญ่เป็นบ่าวเรียนหนังสือนะคะตอนนี้เพื่อนก็อยากให้ลูกเพื่อนก็อยากให้ไปอยู่นำอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านอยากให้ไปเยี่ยมไปยามอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าถือโอกาสมาส่งของแล้วตีก็เอาเพื่อนกลับไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าเดินทางทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเอกสารเอกสารอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนก็ไปมีเพื่อนก็น่าจะมาในนามพาสปอร์ตนักท่องเที่ยวหรือเปล่าเพราะว่ามายามลูกนะคะก็จะถือโอกาสพาลุงเที่ยวเมืองไทยด้วยนะคะเพราะว่าเพื่อนห่างไทยว่าจากเมืองไทยไปได้ประมาณสักสิบปีได้แล้วค่ะประมาณนี้นะคะสักสิบปีแล้วว่าเพื่อนจะเห็นเมืองไทยเพื่อนกลับมาเพื่อนจะตกใจขนาดไหนนะคะเพราะเมืองไทยอ่ะผ่านมามันแค่ไม่กี่ปีนะคะ เปลี่ยนไปมากเลยนะคะนั่นแหละค่ะนี่คือบรรยากาศเราก็เริ่มเข้าสู่สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วค่ะที่เห็นเป็นจุดแบ่งเส้นครึ่งกลางนะคะโอ้รถลาวนะคะอันนี้ก็เป็นรถลาวมีแต่รถหรูๆทั้งนั้นเลยนะคะนะคะรถปิกอัพรถเก๋งรถนี่เขาเรียกว่ารถเฟอร์คเนอร์หรือเปล่าฟีคอนเนอร์หรือเฟอร์คอนเนอร์นะคะนี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะเนาะอันนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟนะคะนี่ค่ะบรรยากาศช่วงน้ำท่วมนะคะหรือว่าเพื่อช่วงนี้ช่วงภัยพิบัติน้ำท่วมก็แล้วกันเนาะถ้าพูดถึงความเป็นจริงก็คือค่อนข้างจะเงียบละค่ะเพราะว่าหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดก็ได้รับผลกระทบนะคะทุกคนน้ำลดแล้วนะคะจุดนี้น้ำเพื่อว่าน้ำท่วมหมดเลยนะคะจุดนี้นะคะนะคะน้ำลดแล้วนะคะก็ถือว่าลดเยอะไหมก็ถือว่ายังไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ถ้ามาอีกก็คงจะล้นตลิ่งนะเนี่ยตีว่าน้ำเนี่ยเป็นแม่น้ำโขงนะคะน้ำยังแดงอยู่เลยนะคะสองฟากฝั่งนะคะเหลียวไปลิบลีนะคะน้ำก็ยังค่อนข้างแดงน้ำขึ้นเต็มตลิ่งเลยนะคะนะคะก็ตอนนี้เราก็เข้าสู่ฝั่งลาวแล้วนะคะนี่ค่ะจะมีธงฝั่งลาวปักอยู่นะคะก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะทุกถ้าพูดถึงคนข้ามไปฝั่งลาวนะคะส่วนใหญ่ก็มีแต่คนลาวนะคะทุกคนที่มาจากไทยแล้วก็ข้ามไปลาวอย่างนี้บางคนก็มาทำหนังสือบางคนก็กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะไปยามพ่อยามแม่เพราะว่าอย่างที่ตีบอกนั่นแหละว่าบางบางบ้านบางเฮือนบางหลังคาก็โดนน้ำท่วมเนาะนั่นแหละค่ะก็อยากจะเห็นอยากจะอ่ากลับไปให้กำลังใจพ่อแม่สักวันสองวันอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็มาทำหนังสืออย่างเช่นต่อ เอ็ม โอ ยู อย่างนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างน้อยถ้ามาแบบเรียกว่ามาเป็นขบวนใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นขบวนที่เป็นกลุ่มแรงงานเนาะวันนี้ก็ถือว่ามาแบบมายิบมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะคนค่อนข้างเงียบมากๆนะคะแต่ด่านขาเข้านี่ตีว่าค่อนข้างจะคึกคักนะอ่าเท่าที่เห็นรถวิ่งเข้าไปในฝั่งไทยเนาะนะคะจากลาวสู่ฝั่งไทยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นเส้นทางตอนนี้เราก็มาถึงจุดด่านทางฝั่งลาวแล้วบรรยากาศก็อย่างที่เราเห็นเนาะขับรถนะคะมาถึงฝั่งไทยกับฝั่งลาวจะขับรถแตกต่างกันนะคะทางฝั่งลาวจะขับเลนขวาอย่างเงี้ยค่ะบางทางฝั่งไทยก็จะขับเลนซ้ายอย่างที่เห็นไปเนี่ยอันนี้จะขับเลนซ้ายนะคะถ้าถึงระเบียบถ้าพูดถึงระเบียบการขับรถหรือว่าการเดินนะคะทางเราก็จะเดินทางขวาทางไทยก็จะเดินเดินทางซ้ายอย่างนี้ค่ะตอนนี้เราก็เห็นอ่าเขาเรียกว่าตม.ลาวแล้วเนาะนะคะก็มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้น้องตีด้วยนะคะนะคะมีแต่อ่ารถรอทางนั้นเลยนะคะทุกคนที่รอ